โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็มีปัญหาวุ่นๆของวัยรุ่น PCX มาอีกแล้วนะครับพอดีมีน้องคนหนึ่งนะครับ เข้ามาสอบถามผมในเมนต์นะครับว่า รถเขานะครับ ปีเดียวกับผมเลยคือปี 21 นะครับ ก็คือใช้มา 2 ปีแล้วนะครับ แล้วอยู่ดีๆเขาขี่ไปตลาดนะครับ แล้วก็ขี่กลับบ้านนะครับ แต่ว่า ขากลับบ้านขี่ไม่ได้นะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ไฟทุกอย่างโชว์หมดนะครับ เรียกช่างมานะครับนั่นนู่นนี่อะไร เขาก็ถามสอบถามปัญหาผม ผมก็ได้แก้ปัญหาให้น้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เลยจะมาทำคลิปบอกว่า ไออาการสตาร์ทไม่ติดนะครับ หลักๆนะครับ ให้ดู ที่นะครับ กล่องนะครับ กล่องไฟเรานะครับ กล่อง ECU เรานะครับ มันจะอยู่ด้านทางขวาของตัวรถนะครับ สาเหตุหลักๆที่ทำให้ทุกอย่าง ไฟทุกอย่างติดหมดแต่พอกดปุ่มสตาร์ทแล้วสตาร์ทไม่ติดก็คือปลั๊กหลวมหรือละลายนะครับ ทีนี้ปลั๊กหลวมหรือละลายเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดกับรถที่มีอายุการใช้งานสักปีหนึ่งหรือ 2 ปีไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวของตัวปี 18 ถึงปี 20 น่าจะพบได้บ่อยนะครับ แต่เขาก็ให้ไปเคลมกันได้ฟรีแล้วนะครับ เขาประกาศมาเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วให้ไปเคลมฟรีนะครับ ทีนี้มาดูอาการมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือเราเปิดกุญแจทุกอย่างโชว์หมดนะครับ แต่พอเราสตาร์ท จะไม่ติดนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ จะเป็นอาการนี้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ทุกอย่าง บีบตรงบีบแตรติดหมดนะครับ แบตไม่ได้หมดนะครับ เปิดไฟเลี้ยวเปิดอะไรได้หมด อาการเป็นแบบนี้เลยนะครับ บีบแตรดังหมดทุกอย่างปกตินะครับ แต่ว่าแค่สตาร์ทไม่ติดนะครับ ปัญหามันก็คือกล่องนะครับ กล่อง ปลั๊กขั้วปลั๊กอาจจะละลายนะครับ ละลายเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นละลายแบบนี้ แล้วก็ทำไมมันถึงละลายได้นะครับ มันมี ปัญหาหลักๆก็คือใช้ไปนานๆแล้วมันสะเทือนนะครับ สะเทือนจนปลั๊กมันหลวมแล้วก็ละลายนะครับ หรือใครที่ไปโหลดหน้ามานะครับ ไอ้กล่องตรงนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะย้ายกล่องนะครับ เอาเหล็กรูมาเสริมมาย้ายเพื่อให้โหลดหน้าได้ลงได้เยอะขึ้นนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณยึดไม่แน่นปลั๊กมันจะละลายนะครับ ก็วิธีแก้ก็คือเอานิ้วสอดเข้าไปในนี้มันจะมีปลั๊กอยู่ด้านในต้องคลำหาหน่อยนะครับ แล้วก็ดันมันเข้าไปก่อน แก้วิธีแก้เบื้องต้นนะ เพื่อให้รถมันสตาร์ทติดก่อนนะครับ เนี่ยมันจะอยู่โซนนี้นะครับ กล่องนะครับ เพื่อให้ปลั๊กมันลองเช็คปลั๊กดูก่อนนะครับ ลองขยับดูบางทีเผื่อสตาร์ทติดกลับบ้านแล้วค่อยไปหาช่างนะครับ ก็สาเหตุที่ปลั๊กละลายก็อย่างที่บอกนะครับหนึ่งคือคุณไปย้ายกล่องนะครับ หรือว่าคุณ ทางเข้าบ้านคุณมันสะเทือนเยอะนะครับ คุณอาจจะวิ่งกับถนนที่มันแบบเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะ มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหลักหนึ่งที่ของน้องคนนั้นนะครับ ที่ผม ได้แก้ไขไปให้คือแนะนำกับน้องเข้าไปนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารถน้องเขาไม่ได้โหลดหน้านะครับ ไม่ได้โหลดหน้าทีนี้มันก็จะเหลือแค่ว่า ผมถามว่าไปสั่นสะเทือนอะไรเยอะหรือเปล่าหมายถึงว่าทางเข้าบ้านหรือว่าพื้นถนนที่ใช้งานทุกวันเนี่ยเป็นยังไง น้องเขาบอกว่ามันปกติ เพราะว่าถ้ามันสั่นสะเทือนอะเวลาสั่นนิดๆสั่นบ่อยๆเข้านานๆเข้าอะไอตัวเนี้ยขั้วปลั๊กอะมันหลวมนะครับพอมันหลวมแล้วจังหวะที่มันไฟมันเดินมา มันเดินไม่เสถียรนะครับ มันก็จะเกิดความร้อน พอ ชิ้นส่วนทองแดงเกิดความร้อนมันก็จะไปละลายพลาสติกทำให้ปลั๊กละลายนะครับ แล้วก็สาเหตุของน้องเขาอะนะครับ ที่ผมเจอก็คือถามเขาว่าน้องทำอะไรมาบ้างตั้งแต่รับรถมาเขาบอกว่าเปลี่ยนแบตมาอย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนแบตกับเปลี่ยนยางที่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยถามน้องเขาว่าแบตกี่แอมป์นะครับ น้องเขาก็ดูไม่เป็นนะครับ ก็เลยบอกเขาว่า แบตอะนะครับ PCX เราใช้แบต 6 หรือ 7 แอมป์นะครับ ถ้าไปใส่ 5 แอมป์นะครับ มันจะเกิดอาการปลั๊กละลายได้นะครับ เพราะว่าบางทีไฟมันไม่พอ พอไฟมันไม่พอแล้วเนี่ย ไฟมันเดินไม่เรียบนะครับ มันก็จะไปร้อนตามขั้วตามรอยต่อตามจุดต่อ นั่นก็คือตรงปลั๊กนั่นเองนะครับ ปลั๊กที่เสียบกับกล่องนะครับ พอไฟมันเดินมาไม่เรียบนะครับ มันเกิดอาการร้อนนะครับ ตรงนั้นมันร้อน พอมันร้อนปุ๊บ มันจะร้อนที่แบตด้วยนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าตรงไหนละลายก่อน ตรงไหนจะพังก่อน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นที่ ขั้วปลั๊กนะครับ ขั้วปลั๊กที่เสียบเข้ากับกล่องนะครับ ก็เนี่ย ก็อยากจะมาบอกว่าหลักๆก็คือถ้าจะไปเปลี่ยนแบตนะครับ ก็เอาให้เป็น 6 แอมป์นะครับ แบต 6 แอมป์ 7 แอมป์นะครับ บอกช่างเขาบางร้านเขารู้เขาจะเปลี่ยนเขาจะหยิบมาถูกนะครับ แต่บางร้านที่ไม่รู้แบบร้านตาสีตาสาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เผื่อเราไปเปลี่ยนแบตก็บอกเขาว่าเอา 6 แอมป์นะครับ มันจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะ ถ้าใช้แบต 5 แอมป์มีโอกาสละลายได้สูงมากเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ มาบอกสาเหตุที่ว่า ไอ้ขั้วแบตละลายนะครับ มันมาจาก 1 ไปโหลดนะครับ มันแล้วกล่องมันสั่นปลั๊กหลวมนะครับ กับ2นะครับ คุณเปลี่ยนแบตมาไม่ตรงสเปคของมันนะครับ เปลี่ยนแบตให้มันตรงสเปคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วย แล้วก็มีใครมีอะไรสอบถามก็ด้านใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าผมเห็นผมจะมาตอบให้นะครับ วันนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ